เอฟ ซี ค่ะ มาดูการเชื่อมกล้วยค่ะ หลังจากที่เรานึ่ง นึ่งกล้วย สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็มาทำการเชื่อมค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กล้วยน้ำว้าวันนี้สามหวีนะคะ นึ่งประมาณสิบ สิบห้านาทีค่ะ นึ่งให้กล้วยเซ็ตตัวแล้วก็ลดความฝาดของกล้วยลงค่ะ ดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ปึ๊บ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งกิโลกรัมนะคะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม ต่อกล้วยสามหวีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่ น้ำเชื่อม ใส่น้ำเชื่อมลงไป ช่วงแรกเราจะใส่ลงไปประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปสองร้อยมิลลิลิตร ใส่น้ำเชื่อมลงไปจ้า นี่ค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร ใส่ น้ำดื่มสะอาดค่ะ น้ำดื่มสะอาด ใส่ห้าร้อยมิลลิลิตรกับ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ใส่แค่นี้พอค่ะ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เราจะเชื่อมโดยใช้ไฟกลางนะคะ เดี๋ยวคุมพันมาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นระยะระยะนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดู การเชื่อมกล้วยคมพันค่ะนี่ค่ะ กำลังเชื่อมอยู่นะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น้ำเชื่อมก็คือ อ่ากล้วยสามหวีนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม ใส่น้ำเชื่อมสามร้อยมิลลิลิตร ใส่น้ำดื่มสะอาด ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะนี่ค่ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวคุมพันมาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นระยะระยะนะคะ กล้วยเราจะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ ที่มี เอ่อที่สุกมีเปลือกสีเหลืองดอกกระดังงานะคะ อย่าใช้กล้วยเละนะคะ เดี๋ยวเชื่อมแล้วจะ กล้วยจะเละจะไม่อร่อยเลยค่ะ ปอกเปลือกกล้วยเสร็จเรียบร้อยล้างหนึ่งน้ำแล้วก็นำมานึ่ง นึ่งสิบห้านาทีนะคะ ค่อยนำมาเชื่อมนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะกำลังเชื่อมกล้วยให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะ สวยงามเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวคุมพันอัปอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาดูกล้วยเชื่อมค่ะ สวยเลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยเลิศรสค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สีสวย สีแดงอมชมพูแล้วค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กล้วยเชื่อม สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากัน ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง คมพันธ์รักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กล้วยเชื่อมคมพันธ์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ สีแดงอมชมพูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้าสามหวีนะคะ ใช้น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม น้ำเชื่อมสามร้อยมิลลิลิตร เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำดื่มสะอาดห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เชื่อมเป็นเวลานานหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะได้กล้วยเชื่อมที่มีสีสวย สีแดงอมชมพูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ